นักร้องคันหูจ๊ะอาสยามที่มารับรางวัลลูกทุ่งลูกกตัญญูดาวเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็สารภาพว่าตั้งแต่คิวงานฮอตสุขภาพก็เริ่มทรุดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรง ที่ทำให้ถูกหามส่งโรงพยาบาลก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาแล้ว เลยเตรียมปฏิวัติตัวเองสมัยจากเดิมที่รับงานเดือนละ สามสิบถึงสี่สิบ จ็อบก็ลดเหลือ ยี่สิบ งานต่อเดือน เพื่อถนอมสุขภาพ และที่สำคัญคือจะได้มีเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมากขึ้นด้วยละค่ะ
เรื่องสุขภาพเราไม่ค่อยห่วงเลยนะตัวหนูเองอะ แต่หนูแบบพ่อไม่สบาย พ่อไม่สบายปุ๊บพ่อไปอยู่จันทบุรีอะไม่มีใครไปอยู่ด้วยเลย ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นลูกทำไมเราไม่อยู่กับพ่อ เออเราคิดว่าช่วงเวลาชีวิตมันสั้นมากเลยนะคนเราพี่เราและเรารักพ่อรักแม่ขนาดเนี้ยแต่เราไม่ได้อยู่ดูแลเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะรับงานน้อยลง เพื่อเป็นการพักพักฟื้นร่างกายเราด้วย แล้วก็ได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยพี่เสียดายเงินนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคือคนเราอ่ะเงินมีเงินไม่ใช่ว่าจะมีความสุขไงพี่